ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับ แอดมินคิมพารวยนะครับครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็มาทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็ให้เด่นนะครับอยู่ที่สองกับศูนย์ก็มานะครับสองหกหกสองนะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดรูดหกกับเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับเด่นหกกับเก้านะครับ สำหรับนะครับผมเด่นเก้าเด่นหกนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับศูนย์หก สี่หกห้าหกนะครับก็เจาะสี่คู่นะครับสำหรับเด่นหกนะครับ สำหรับเด่นเก้านะครับก็จะมีเก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ สองเก้าหกเก้านะครับสำหรับเด่นเก้าก็เจาะนะครับผม ด้วยกันสามคู่นะครับสำหรับเด่นเก้านะครับ สำหรับตัวเลขในทางชุดสามตัวนะครับก็จะมีเก้าหกห้า หกหกเก้าแล้วก็หนึ่งหกห้านะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีสองเก้าหกห้า ศูนย์หกหกเก้านะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งหกห้านะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีหกหกเก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมพาโลก็ขอขอบคุณ เอ เอฟ ซี ทุกน้องทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับผมมีความสุขมีความโชคดีทุกท่านนะครับผมตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ